สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ วันนี้จะพามาต้มจืดนะคะ ต้มจืดหน่อไม้ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะแม่แก้วก็ใส่ กระดูกหมูลงไปค่ะ จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นหน่อไม้กันเลยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คอยตักฟองออกนะคะ เดี๋ยวจะพาไป หั่นหน่อไม้กันค่ะแม่แก้วได้ต้มหน่อไม้ไว้แล้วนะคะ กระดูกหมูเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ แม่แก้วจะใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ ใส่รากกึ่งช่ายไปนะ แม่แก้วจะใช้เป็นพริกไทยดำนะ แล้วก็กระเทียมเจียวใส่นะคะ ต่อไปแม่แก้วก็จะโขลกพริกไทยดำใส่นะคะ โขลกบุบๆไม่ต้อง แหลกนะคะ มันจะหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วก็จะไปหั่นหน่อไม้มาต้มนะคะ เคี่ยวกระดูกหมูไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เบาไฟได้เลยค่ะ ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ น้ำจะได้ใสๆค่ะ เติมน้ำอีกหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่า ใส่หน่อไม้ แม่แก้วจะใช้เป็น อันนี้ที่ต้มแล้วนะคะ อันนี้มันจะเป็นพวกปลายด้านล่างมันนะคะ นี่ค่ะ แม่แก้วจะเอามาต้มจืดนะคะ แล้วใช้2หน่อแค่นี้นะคะ พอแล้วค่ะ เรามาหั่นกันเลยค่ะ แกงจืดนะคะ เราก็หั่นง่ายๆค่ะ หั่นให้เป็นแว่นเลยค่ะ เป็นหน่อไม้หวานเนาะ แบบนี้แม่แก้วก็ได้บรรจุเอาไว้ใส่ถุงเอาไว้แล้วนะคะ แบบนี้เรา เวลาเราจะเอามาทานเราก็เอามาหั่นแล้วก็แกงเลยค่ะ เพื่อนๆ แกงจืดนะคะ แม่แก้วจะได้ทานง่ายๆเนาะ ถ้าเราหั่นแบบนี้มันจะทานง่ายค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นคำดีนะคะ ต้มจืด ก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ หั่นจนหมดเลยนะคะ หั่นแบบนี้มันก็จะเป็นคำพอดีนะคะเพื่อนๆ เป็นคำเป็นคำเนาะ เราก็ตักง่ายนะคะ นี่ก็อ่อนนะคะ แถวอีสานเขาจะทำไว้แบบนี้ค่ะ ที่หน่อไม้เยอะๆกันเนาะ เก็บไว้กินได้ตลอดปีค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปต้มกันเลยค่ะ นี่แม่แก้วใส่พริกไทยดำนะคะ ตอนนี้เราก็มาใส่หน่อไม้กันเลยค่ะ สีเหลืองสวยน่าทานมากเลยค่ะ หน่อไม้ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ เมนูง่ายๆค่ะ ดอกหน่อไม้สีเหลืองสวย เรามาดัดแปลงได้หลายเมนูค่ะเพื่อนๆ เนาะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะมาปรุงเครื่องค่ะ แม่แก้วขอใส่ผงชูรสไปหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ทดลองก่อนนะคะว่า จืดหรือเค็มเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วจะเจียวกระเทียมใส่ค่ะ ใส่คนอร์ใส่รสดีก็ได้นะคะ แม่แก้วไม่มีเนาะ น่าจะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเจียวกระเทียมใส่นะคะ กระดูกหมูเสร็จนะคะ แม่แก้วก็จะมาเตรียมกระเทียมเจียวไว้โรยหน้ากันนะคะ ตอนเราทานนะคะ
พริกไทย
ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาเราจะ มาทำอะไรเราจะได้ ง่ายสะดวกขึ้นนะคะ ต้มจืดผัดผัก แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ตักขึ้นมาใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ ที่เหลือในกระทะแม่แก้วก็จะตักใส่ไปในต้มจืดนะคะ อันนี้เราเก็บไว้นะคะ เรามาเปิดฝาหม้อดูกันค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไปก่อนเลยนะคะ น้ำมันที่เรา เจียวนะคะ ใส่กระเทียมเจียวแล้วก็ใส่ผัก ขึ้นฉ่ายแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่แก้วด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ